ตาบอดสี
ก้านตอง
นี่สีเขียวตองแจ๊ดขนาดนี้นี่
ก้านตองจะไปไหนจ๊ะ
สีเดียวกันเหรอเนี่ย
จะไปไหน
อ๋อพอดีว่าฉันนัดกับแฟนเขาไว้อ่ะพี่สันติ
มีแฟนแล้วเหรอ
จ้า
อุ้ยน่าเสียดายรูปร่างสวยๆอย่างนี้ไม่น่ารีบมีแฟนเลยการตองมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไร พี่รับได้แต่อยากจะฝากแล้วกับก้านตองสักอย่างอะจ้า
ฝากอะไรเหรอจ้า
ฝากเด็กไว้ในท้องไง
ไปป้า
สมานมิวสิก
พูดอะไรอ่ะ พูดได้ไม่อายปาก
โอ้ยตัวเล็กขยับไปเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
อย่ามาทำแบบนี้นะ
สงสัยพี่มันขี้สงสัยบ้านน้องอยู่ไกลมวกเหล็ก มองยังไงก็ไม่ใหญ่ถึงใจมองมองไปก็ไม่ใช่เล็กๆมองผ่านผ่านเหมือนหาดขนมเค้ก สงสัยตอนเด็กๆชอบกินนมจากเต้า
กวนเหลือเกิน
น่ารัก
ฉันไม่ชอบ หลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
สงสัยน้องทำไมตาหวานเปรียบปานเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้ามองที่ไรหนาวใจทุกทีใกล้คนดีเหมือนกับมีไฟฟ้าตอนเด็กๆคงชอบกินกล้วย
เล่นเยอะเหลือเกิน คนนี้ก็ไม่เบาเลย
น้ำว้า ส่วนตัวพี่ยาชอบกินนมจากเต้า
ไม่หยุด
ยอมไหม ไม่ยอมพี่ปั้มนะก้านตอง
ลองเข้ามาสิไม่งั้นฉันตบแน่
เอาซิเอาซิเอาเลยเอาเลย
ตายแล้ว ฉันบอกให้ปล่อย
อ้าวเฮ้ย เสียงร้องของนางครับ
ตาเด็กก็ไม่มอง เดินไอ้ตองไป
ทำให้เจ้าหนุ่ม